แล้วกูก็ไม่เห็นโทษด้วยประเด็นน่ะประโยชน์ก็ไม่มีโทษก็ไม่มีไม่มีอะไรเลยเพราะมันเป็นเรื่องปลอม เป็นข่าวลวงข่าวปลอมข่าวไม่จริงอีเพจเหยื่อ วี สอง เนี่ยไม่มีหาอะไรจริงเลยปลอมหมด จริงกี่โมงกูถามแค่นี้ จะจริงได้ตอนกี่โมง จะแฉอะไรก็แฉไปสิกูไม่ว่าอะไรเปิดมาเลยเปิดมาให้หมดไม่ต้องเก็บไม่ต้องกักเปิดไปเถอะ ไม่มีเขาก็ฟังมึงหรอก เพราะกูประจานตัวเองไม่หมดแล้วมึงจะทำอะไรกูได้เนี่ยเมื่อกูประกาศกูเปล่าประกาศ ชีวิตกูกับพวกมึงหมดแล้วมันจะมีอะไรอีกที่จะทำร้ายกูได้กูถามแค่เนี้ย มึงเอาอดีตมาด่ากูเอาอดีตมาทำลายกูจะมีประโยชน์อะไร อดีตมึงเอามาขุดคุยก็ทำลายกูไม่ได้ปัจจุบันมึงพยายามขุดคุยพยายามจะเปิดเผยว่ากูเนี่ยเป็นนักเป็นวิชาชีพหลอกลวงเอาเงินชาวบ้านมึงก็เปิดเผยไม่ได้ เพราะกูไม่ได้ทำ อย่างเงี้ยแล้วมันจะมีประโยชน์อะไรไม่มีประโยชน์เสียเวลามากเลยเพจขยะกูบอกเลย ไร้ประโยชน์มาก ใครว่ามีประโยชน์ก็ติดตามไปนะ แล้วแต่มึงเถอะกูก็ขอให้มึงเจอความจริงกันเร็วๆนะ ความจริงก็คือความจริงครูปรีชาเขาว่าไว้ มึงมาเจอแบบกูบ้างไหมล่ะ อีพวกที่บอกว่าปล่อยเลยค่ะวางเฉยไปเถอะ มึงมาเป็นกูสิกูใส่ร้ายป้ายสีมึงบ้างเอาไหมกูจะรอดูซิมึงจะอยู่ยังไง กูจะดูมึงซิมึงจะเฉยยังไง ถ้ากูมีการมีคนใส่ร้ายป้ายสีว่ามึงเนี่ยชั่วมากเลยฉ้อโกงชาวบ้านฉ้อโกงประชาชนหลอกลวงคนอื่นกูจะดูซิมึงจะยืนอยู่ยังไง ทำให้กูดูหน่อยนะ อีคนที่พูดเนี่ยว่าปล่อยเขาไปเถอะ อ่ะทำให้กูดูหน่อยเดี๋ยวกูเนี่ยจะใส่ร้ายป้ายสีมึงเอาหน้ามาหน่อย เอาเพจ เฟซบุ๊ก มึงมาเดี๋ยวกูไปพบอาจารย์มึงแล้วกูจะใส่ร้ายแต่อย่าฟ้องกูนะกูจะลองกูจะลองทำกับมึงดูสักครั้งหนึ่งกูจะดูซิมึงจะทนได้ไหม